ทำไมต้องทำบุญให้เทวดาที่บ้าน หมั่นทำบุญ ยิ่งทำยิ่งรวย เทวดาจะมาดูแลให้พร ปกปักรักษา ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ ในหัวข้อ ทำไมต้องทำบุญให้เทวดาที่บ้าน เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกๆท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ทำไมต้องทำบุญ เชื่อว่าหลายๆคนคงเคยมีคำถามนี้เกิดขึ้นในหัวว่า ทำไมต้องทำบุญ ทำบุญอะไร ทำบุญแบบไหน ทำแล้วได้อานิสงส์แรงจริงหรือ ซึ่งก็ขอตอบให้เลยว่า การทำบุญที่ดีที่สุด คือการทำบุญที่ไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ว่าจะเลือกทำบุญด้วยวิธีไหน ก็อย่าลืมว่าการทำบุญที่ดีที่สุด คือการทำบุญที่ตัวเราเองไม่เดือดร้อน อยู่ในขอบเขตที่สามารถทำบุญได้ โดยไม่เบียดเบียนทรัพย์สินของตัวเองและคนอื่น ที่สำคัญการทำบุญที่ถูกวิธียังต้องประกอบไปด้วยปัจจัยอื่นๆ คือ ทรัพย์สิน หรือสิ่งของที่ได้มาต้องได้มาโดยสุจริต ไม่ไปเบียดเบียนใครมา และการทำบุญต้องทำด้วยใจบริสุทธิ์ เต็มใจ ไม่ฝืนทำ จึงจะเป็นการทำบุญที่ได้อานิสงส์แรง และช่วยขัดเกลาจิตใจ ให้สงบบริสุทธิ์อย่างแท้จริง เพราะบุญเป็นพลังงานที่มีพลังดึงดูดความเจริญมาสู่ชีวิต เป็นต้นเหตุแห่งความสุข ความสำเร็จในชีวิต ถ้าบุญน้อย อุปสรรคในชีวิตก็มาก ถ้าบุญมาก อุปสรรคในชีวิตก็น้อย ถ้าบุญอ่อน กำลังลง หรือบุญหมด บาปที่เคยทำไว้ ก็จะได้โอกาส ส่งผลทำให้ชีวิต มีอุปสรรคต่างๆนานา เช่น เจ็บไข้ได้ป่วย ไม่มีความสุข หมดอำนาจวาสนา เสียชื่อเสียงเกียรติยศ แม้คนที่รักกันก็หมดรัก แม้ทรัพย์ที่มีอยู่ อันน้อยนิด ก็ยังรักษาไว้ไม่ได้ ฉะนั้นการจะมีทรัพย์สมบัติทุกอย่างและความสมบูรณ์พร้อมในชีวิต ก็ต้องมีบุญที่มากเพียงพอ เพราะบุญคือเบื้องหลังความสุข ความสำเร็จในชีวิต ทุกระดับอย่างแท้จริง การทำบุญบ้านกลายเป็นประเพณีที่ทำสืบต่อกันมานาน เมื่อคนรุ่นนั้นเห็นคนรุ่นก่อนทำเขาจึงทำ เพราะเขาเห็นว่าดี ทำแล้วไม่มีใครเดือดร้อน ทำแล้วสบายใจและมีความสุข เขาจึงทำตามทำต่อๆกันมา จากรุ่นสู่รุ่น กระทั่งกลายเป็นค่านิยมที่แทบทุกๆบ้านต้องจัดงานทำบุญบ้านสักครั้งหนึ่ง เพื่อเสริมสิริมงคลให้แก่ผู้อยู่อาศัย อย่างไรก็ดี การทำบุญบ้านนั้นมีกิจกรรมที่นิยมทำกันหลากหลายเช่น การตักบาตร การทำสังฆทาน การไหว้พระ การให้ทาน หรือการกรวดน้ำ จุดประสงค์หลักๆของการทำบุญบ้าน ของทุกคนในครอบครัวก็คือ การเพิ่มความเป็นสิริมงคล และความร่มเย็นให้แก่ทุกคนในครอบครัว หรือทุกๆคนที่ร่วมอาศัยอยู่ภายในบ้าน ให้อยู่เย็นเป็นสุข ทั้งกายและใจ อีกทั้งการทำบุญบ้านยังถือเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งทางพุทธศาสนา เป็นการบูชา บวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันเป็นที่เคารพนับถือของทุกคนในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นพระภูมิเจ้าที่ เจ้าบ้านเจ้าเรือน เจ้าที่เจ้าทาง ผีสางนางไม้ หรือเทวดาต่างๆ ตามแต่ที่คนจะเรียกกัน ทำไมต้องทำบุญให้เทวดาที่บ้าน เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เรื่องราวมีอยู่ว่า วันนั้นได้ไปบ้านโยมผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นประธานทอดกฐินที่วัดธมอโดน เป็นวัดที่ประเทศเขมร ซึ่งเป็นกฐินตกค้าง เจ้าของบ้านหลังนี้รับเป็นเจ้าภาพ หลวงพ่อซึ่งเป็นผู้อุปถัมภ์วัดนี้ต้องเดินทางไปรับเจ้าภาพ เพื่อเดินทางไปประเทศเขมรด้วยกัน วันนั้นต้องออกจากวัดตั้งแต่เช้าเพื่อไปฉันเช้าที่บ้านโยมเจ้าภาพ เมื่อรถแท็กซี่แล่นถึงหมู่บ้าน ได้สังเกตเห็นสิ่งต่างๆดังนี้ หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านคนรวย บ้านแต่ละหลังอยู่ห่างกันบนเนื้อที่หนึ่งไร่ สงบร่มรื่น มีระบบรักษาความปลอดภัยแน่นหนา มีต้นไม้ร่มครึ้มอยู่ทั่วไป เมื่อถึงบ้านเจ้าภาพ เจ้าของบ้านก็นิมนต์ให้ไปไหว้พระ สวดมนต์ เจริญภาวนาในห้องพระก่อน เพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลแก่บ้าน เสร็จแล้วจึงลงมาฉันเช้าที่ห้องด้านล่าง ฉันเช้าเสร็จจึงออกเดินสำรวจดูรอบๆบริเวณบ้าน เนื้อที่ขนาดสองไร่ ซึ่งมีต้นไม้ทั้งขนาดเล็กและปานกลางอยู่ทั่วไป สังเกตเห็นว่า ต้นไม้แต่ละต้น ไม่ว่าจะเป็นต้นน้อยต้นใหญ่ มีรุกขเทวดาอาศัยอยู่เต็มไปหมด ไม่มีว่างเหลืออยู่เลย ก็เลยสวดมนต์ให้พวกเขาฟังหนึ่งพระสูตร พร้อมกับแปลให้เขาฟังด้วย สักพักได้ยินเสียงของเทวดาที่เป็นเจ้าที่องค์หนึ่งกล่าวว่า ท่านครับ ช่วยบอกเจ้าของบ้านให้นิมนต์พระมาทำบุญที่บ้านด้วยครับ หลวงพ่อ ทำไมล่ะ เจ้าของบ้านเขาก็เป็นคนดีอยู่ออก เขาไม่เคยทำบุญบ้านเลยหรือ รุกขเทวดา ทำครับ แต่เจ้าของบ้านเขามักจะไปทำบุญนอกบ้าน ไม่ค่อยได้ทำบุญภายในบ้านเลย พวกผมซึ่งเป็นเทวดาเจ้าที่ จึงไม่ค่อยได้รับบุญกุศลสักเท่าไหร่ พวกผมอยากให้เจ้าของบ้าน นิมนต์พระมาทำบุญที่บ้านบ้าง เพราะที่หมู่บ้านแห่งนี้ไม่มีพระมาบิณฑบาตถึง ผมอยากจะฟังพระสวดมนต์ อยากฟังพระสวด ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรบ้าง หลวงพ่อ แล้วจะให้อาตมาบอกเขาอย่างไรล่ะ บอกตรงๆ คงไม่เหมาะ รุกขเทวดา ท่านก็ใช้กุศโลบายสิครับ หรือจะเขียนลงในไตรรัตน์ก็ได้ เมื่อเจ้าของบ้านได้อ่าน เขาคงจะเข้าใจ หลวงพ่อ เอ้า จะลองดู ถ้าไม่ได้ผล อย่าว่ากันนะ เวลาแปดนาฬิกา เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว ก็เตรียมตัวขึ้นรถออกเดินทาง ก่อนที่เจ้าของบ้านจะขึ้นรถนั้น ได้หันไปทางต้นไม้ แล้วกล่าวด้วยเสียงแจ้วๆน่ารักน่ารักว่า เทวดา ดิฉันจะไปทำบุญทอดกฐินที่ประเทศเขมร อนุโมทนาบุญด้วยนะ แล้วก็ช่วยดูแลบ้านให้ด้วย แล้วจะนำบุญมาฝาก หลวงพ่อซึ่งนั่งอยู่คู่กับคนขับ ได้ยินดังนั้นก็อดที่จะอมยิ้มในความน่ารักและมีน้ำใจของเจ้าของบ้านไม่ได้ เมื่อรถแล่นออกมาได้สักพัก จึงได้ค่อยๆแอบถามเพื่อตรวจสอบข้อมูลต่างๆ จากเจ้าของบ้านว่าจะตรงกับที่เทวดาให้มาหรือไม่ เจ้าของบ้านให้ข้อมูลมาดังนี้ ที่บ้านหลังนี้ไม่เคยมีพระเข้ามาสิบกว่าปีแล้ว พระองค์สุดท้ายที่เข้ามาที่บ้านหลังนี้คือ หลวงพ่อจรัญ จังหวัดสิงห์บุรี เพราะเจ้าของบ้านจะออกไปทำบุญแต่ข้างนอก หลวงพ่อเป็นพระรูปแรกในรอบสิบปีที่เข้ามา บริเวณรอบๆหมู่บ้านนี้ไม่มีวัดอยู่แม้แต่แห่งเดียว เพราะเป็นหมู่บ้านจัดสรรขนาดใหญ่ ดังนั้นจึงไม่มีพระมาบิณฑบาตถึง หมู่บ้านแห่งนี้จึงเป็นหมู่บ้านคนรวย แต่เจ้าของหมู่บ้านไม่เคยทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่หมู่บ้านเลย เพราะต่างคนต่างอยู่ หลังจากกลับจากประเทศเขมรแล้ว วันต่อมาได้มีโอกาสไปที่หมู่บ้านแห่งนี้อีก เทวดาเจ้าที่ก็มาให้ข้อมูลอีกว่า หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านคนรวย ในมุมมองทางโลกนั้น ถ้ามนุษย์คนไหนได้อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ ถือว่าเป็นคนไฮโซ ถือว่าเป็นคนมีบุญ เป็นคนมีระดับ แต่ในมุมมองทางธรรมนั้น เทวดาองค์ไหนอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ ถือว่าเป็นเทวดาโลโซ ถือว่ามีบุญน้อย เป็นเทวดาชั้นต่ำ เพราะไม่ค่อยมีโอกาสอนุโมทนาบุญ ไม่ค่อยได้ฟังเทศน์ฟังธรรม เหมือนเทวดาที่อาศัยอยู่ในวัด เทวดาที่อาศัยอยู่ในวัดนั้น ไม่ว่าจะเป็นรุกขเทวดา หรือเทวดาที่อยู่ตามต้นไม้ หรือภูมิเทวดา เทวดาเจ้าที่ โดยมากได้ฟังพระสวดมนต์เช้า เย็น ทุกๆวัน ได้อนุโมทนาบุญกับคนมาทำบุญบ่อยๆ ได้ฟังพระเทศน์เป็นประจำ ดังนั้นผมจึงขอฝากบอกข่าวนี้ไปถึงเจ้าของบ้าน ผ่านพระคุณเจ้า ให้ช่วยบอกเจ้าของบ้านด้วย ให้นิมนต์พระมาเจริญพระพุทธมนต์ให้เทวดาอย่างพวกกระผมได้ฟังบ้าง ถ้ามีการแสดงธรรมด้วยก็จะดีมาก และให้พระสวดมนต์ให้ยาวๆมากๆหน่อย อย่างน้อยปีละครั้งก็ยังดี ในการทำบุญนั้นให้เจ้าของบ้านจุดธูปบอกทั้งภายในบ้านและนอกบ้าน เชิญเทวดาที่อยู่ภายในบ้านและภายในหมู่บ้านรวมกันทั้งพวกสัมภเวสีที่อดอดอยากอยากให้มารับส่วนกุศลและทานอาหารโดยทั่วกัน ถ้าเจ้าของบ้านทำอย่างนี้ก็จะเป็นการเพิ่มพลังบุญกุศลให้แก่เทวดา เมื่อเทวดามีบุญมากก็จะรักษาหรือช่วยให้คนที่อยู่ในบ้านหรืออยู่หมู่บ้านแห่งนี้อยู่กันอย่างสงบสุข ในการทำบุญภายในบ้านนั้นเทวดาทุกองค์ที่อาศัยอยู่ในที่นี้ สามารถเข้ามาร่วมพิธีและอนุโมทนาบุญได้ทั้งหมด แต่ถ้าเจ้าของบ้านไปทำบุญที่วัด เทวดาที่มีบุญน้อยศักน้อยบางองค์ไม่สามารถไปร่วมพิธีได้ ได้แต่อนุโมทนาบุญที่เจ้าของบ้านนำมาฝาก ถ้าเข้าใจไม่ชัด ผมจะขอยกอุปมาอุปไมยให้ฟัง เทวดากล่าว ถ้าเราทำบุญที่บ้าน ญาติพี่น้องของเราสามารถเข้าร่วมพิธีได้หมดทุกคน แต่ถ้าไปทำที่วัด ทุกคนจะไปร่วมพิธีทั้งหมดไม่ได้ เพราะจะต้องมีบางคนอยู่เฝ้าบ้าน ดังนั้นการนิมนต์พระมาทำบุญที่บ้าน จึงเป็นผลดีต่อเทวดาอย่างพวกผมมากกว่าทำบุญที่วัด แม้ว่าเจ้าของบ้านจะลำบากหรือเหน็ดเหนื่อยอีกนิดหนึ่งก็ตาม ข้อควรปฏิบัติ หนึ่ง ควรทำบุญบ้านปีละครั้ง โดยนิมนต์พระให้ไปบ้าน อาจเป็นการถวายสังฆทานเฉยๆก็ได้ เพื่อเป็นการเพิ่มบุญให้แก่เทวดา ที่เป็นพระภูมิเจ้าที่ และความเป็นมงคลแก่ที่ดินของเราเองด้วย และสอง ควรทำบุญหมู่บ้าน ชุมชน ซอย หรือคอนโด ที่เราอยู่ปีละครั้ง เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แด่ปู่ย่าตายาย ผู้ก่อตั้งหมู่บ้าน เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที และมีอานิสงส์ทำให้คนในหมู่บ้านสามัคคีกัน วิญญาณพระภูมิเจ้าที่ที่รักษาหมู่บ้าน ก็จะมีพลังป้องกันสิ่งชั่วร้ายได้มากขึ้น และนี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณแหล่งที่มา ข้อมูลดีๆและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้เรียบเรียงเรื่องราวดีๆนี้ไว้ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านทำมา บังเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข มีโชค มีลาภ คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ